สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Palworld ผจญภัยในโลกแฟนตาซีนะครับผม แต่ว่า part นี้ผมจะมาแนะนำเฉยๆนะครับ วิธีการหาเจ้าแกนอารยธรรมโบราณตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สองวิธีหลักๆนะครับ ที่จะหาได้เลยนะครับ คือหนึ่งก็คือต้องหาเศษแผ่นหินตัวนี้นะครับ เพื่อมาอัญเชิญบอสออกมา หรือว่าเขาเรียกว่าบูชายันออกมานะครับ ซึ่งบูชายันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับซึ่งบูชายันจะอยู่ตัวนี้ครับ แท่นอัญเชิญนะครับผม เพื่อที่จะอัญเชิญบอสออกมาสู้เพื่อที่จะได้แกนตัวนี้มานะครับ และผมบอกเลยว่ายากมากในการสู้นะครับ ซึ่งแผ่นจะแบ่งออกเป็นสองอย่างครับ ก็คือแผ่นตัว rare ตัวนี้ครับ แล้วก็แผ่นตัวนี้นะครับผม น่าจะเป็นแผ่น epic นะ ผมขอเรียก rare กับ epic แล้วกันนะครับผม ซึ่ง rare เนี่ยก็จะง่ายลงมาหน่อยครับ แต่ epic ผมบอกเลยว่าโคตรยากในการสู้นะครับ คือน้องๆของท่านผู้ชมเนี่ยต้องเก่งจริงๆนะครับ ที่จะสู้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้หามายังไง มีสองวิธีก็คือหามาจากถ้ำใน dungeon นะครับ ตัวนี้จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็อีกวิธีหนึ่งคือสู้กับมอน ก็คือมอนบอสนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับคิปาก้านะครับ ตัวนี้ที่เป็นมอนอยู่ในถ้ำนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัวนี้ครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ด้วยครับ แต่อันนี้อันนี้จะเป็นโอกาส drop ที่จะได้นะครับ แต่ถ้าลง dungeon จริงๆ คือจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้างั้นเราไปลง dungeon กัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไปกันเลย ถึงเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมหน้า dungeon นะครับ ซึ่ง dungeon จะมีอยู่ทั่ว map เลยนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มเปิดขึ้นมานะ บอกเลยว่าหาจนปวดหัวครับ วิธีการหาหายากระดับหนึ่งเลย ซึ่งเราก็เข้าไปใน dungeon เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกเป็น dungeon ในเกาะซากุระนะ ผมรู้สึกว่ามันสวยดี <laughs> ซึ่งมันก็มีอยู่ทั่วทั่วทั้งเกาะนะครับ แต่ว่ามันจะเปิดไหมนั่นอีกเรื่องนะครับ คือต้องสุ่มหาที่มันเปิดนะครับ ผมจะขออนุญาตบินนะครับ ซึ่งเราก็จะสู้ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ หรือถ้าท่านผู้ชมเอ่ออาจจะ damage น้อยก็ยิงยาวเข้าหาตัวบอสเลยก็ได้ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ หาสัตว์ขี่แล้วก็หาห้องบอสเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเร่งรัดให้แล้วกันนะครับ หาห้องบอสเลยแล้วกันครับ ซึ่งห้องบอสก็อาจจะหาใช้เวลาหานิดนึงนะครับ ว่ามันจะมีห้องประมาณนี้หลายๆห้องอยู่นะครับ ว่าเออมันจะเป็นห้องไหนกันแน่อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับผม ผมถึงห้องบอสแล้วห้องบอสจะประมาณนี้ครับ ก็คือแต่ละดันจะมีห้องบอสเป็นเฉพาะประมาณนี้ครับ แต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่เหมือนกันนะ เราก็สู้กับเอ่อบอสจนชนะครับผม เออ ขออย่าใส่กระสุนก่อนดีเดี๋ยวเพิ่งยิง โอเคครับผม มาดิมาดิมาดิ ช็อตนะ เรียบร้อยครับถ้าเราชนะแล้วห้องข้างหลังก็จะเปิดนะฮะ เมื่อเราเข้ามาครับผมจะเห็นหีบอยู่สองอันแบบนี้จะเป็นแบบนี้ทุก dungeon ครับเราเปิดเอาเลย เห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่าเศษแผ่นหินขึ้นมานะครับเห็นไหม ซึ่งมันได้แน่นอนครับเศษแผ่นหินต่อ dungeon ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็จะเก็บสะสมเพื่อไป craft กันครับ โอเคครับผมเราก็จะมา craft กับเครื่อง craft นะครับแต่ว่าผมจากที่ผมเล่นมานะครับไอ้แผ่นตัวธรรมดาตัวเนี้ยมันจะโอกาส drop จาก dungeon น้อยมาก จะ drop จากห้องบอสซะส่วนใหญ่เป็นห้องบอสพวกที่มันอยู่ในถ้ำอะครับหรือว่าโซนนี้ก็มีนะครับก็จะมีตัวนี้ ครับแล้วแล้วก็ตัวนี้ ที่จะเน้นอยู่ในถ้ำแล้วเราก็ต้องไปเปิดหีบเอาอะไรประมาณนี้จะโอกาสจะ drop เยอะกว่าแต่ถ้า dungeon นะครับคือได้แน่นอนคือ epic ครับผมแล้วก็ craft ได้เลยครับ อันนี้ผมไปฟาร์มมาระระดับหนึ่งแล้วนะ ให้น้องๆมาช่วย craft ครับผม โอเคครับผมเมื่อเรา craft ออกมาแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้เลยครับผมแต่ทำไมมันถึงมีคนละตาล่ะครับเพราะว่ามันจะมีมอนแต่ละตัวต่างกันและความยากที่จะต่างกันนะครับผมซึ่งถ้างั้นเราก็ลองไปสู้กันดูดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม สร้างที่ป้องกันด้วยครับเพราะว่าถ้ากล่องพาวเราแตกก็คือจบครับผม ก็คือถ้ากล่องพาวเราแตกคือทุกอย่างจบเลยครับถ้างั้นผมขอสร้างสร้างเท่าที่สร้างได้แล้วกันครับผมอันไหนกันได้ก็ก็จะสร้างครับ สร้างแท่งอัญเชิญแล้วนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตนะครับคือผม ขอป้องกันนิดนึงนะฮะอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่ว่า เอ่อผมแพ้มาสองรอบแล้วครับ แพ้เพราะว่าเอ่อฐานแตกครับไม่ใช่ว่าสู้แพ้นะครับฐานแตกก่อนชนะครับ <laughs> ถ้างั้นมาอัญเชิญกันดีกว่าครับผมแล้วก็กดแล้วก็ใส่คัมภีร์เข้าไปนะครับแล้วก็กดตัว C นี่ครับมันบอกว่าเมื่อเรียกบอสผู้เก่งออกมานะครับสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดในฐานะในฐานจะถูกทำลาย เขาในฐานอาจจะตกอยู่ ในสภาพปางตายนะครับ ก็คือเอ่อถ้าฐานถ้ากล่องพาวโดนทำลายปั๊บคือแพ้ทันทีครับปรับแพ้ทันทีเลย เพราะงั้นเราก็ต้อง วัดดวงนะครับว่าอย่าให้มันทำลายฐานเราครับ ซึ่งเรามีหน้าที่คือเอ่อ ทำที่ป้องกันฐานให้ดีที่สุดครับ สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมคือ ผมไม่ไปสู้นะครับเพราะว่าเราเราไม่เห็นอยู่แล้วว่าเออมันอยู่ไหนยังไงครับว่าน้องมันเยอะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ ทำแค่ฐานไว้ป้องกันครับผม ตรงไหนแตกตรงไหนพังผมจะซ่อมเลยนะฮะ โอ้โหเบามาก ก็คือข้อเสียนี่ครับเห็นไหมครับขนาดโอ้โหขนาดกันไว้นะเนี่ย ดูครับ คือมันสู้หนักกันจริงครับผม เพราะงั้นเอ่อแนะนำนะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมนะแล้วแต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ คนนะครับ ของผมนี่คือผมแตกมาสองรอบแล้วครับไม่ใช่สู้แพ้ด้วยนะ ของพาวผมแตกครับ เพราะงั้นผมจะกันอื้อหือมันที่มาสู้ในนี้ได้ไหมอ่ะ ขอร้องละ โอ้ ผมก็ให้น้องๆสู้ไปครับผมมีหน้าที่เออ สร้างสร้างสร้างที่กันนะ <laughs> โอ้โหมันตีกระตูจริงๆฮะ ให้น้องๆสู้ไปครับผมกันอย่างเดียวนะตอนนี้ ไม่ให้กล่องไม่ให้กล่องพาวผมแตกนะ พวกนี้เราไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่าเออเดี๋ยว โอ๊ย ว่าเดี๋ยวพวกนี้ครับ เราเราไม่ใช้แล้วเราก็อันทำลายทิ้งก็ได้ไม่ต้องเสียใจ มันสู้กันหนักจริงครับสู้กันหนักจริงอันนี้ส่วนตัวผมนะว่า ต้องหาที่มากันด้วย แพ้มาสองรอบแล้ว โอเคครับผมใกล้ชนะแล้ว ชนะไหมเนี่ย คือมอนผม ผมเชื่อใจว่ามอนผมโหดอยู่แล้วครับเรื่องชนะชนะแน่นอนแต่ว่าแค่กล่องไม่แตกก็พอครับผมแค่แล้วครับผมเรียบร้อยครับผมชนะเรียบร้อยแล้วอันนี้ขนาดผมอันสองสามชั้นนะ อันสองสามชั้นนะครับเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันสู้กันโหดจริงๆครับสู้กันแบบ สู้กันแบบโหดมาก สิ่งที่ได้ครับผมก็จะมีตัวนี้ครับแล้วก็ได้มาแล้วครับผมแกนหนึ่งแกนนะ แค่หนึ่งแกนนะครับถ้างั้นไปสู้แบบง่ายกันนะครับผมโอเคครับเราก็เอาแผ่นไปวางที่แท่นเหมือนเดิมเลยนะครับเราเรียกน้องออกมาหมดแล้วซึ่งรอบนี้ผมจะเล่นแบบง่ายนะครับก็คือแบบ แรนะครับคือไม่ต้องซีเรียสมากเหมือนรอบนั้นครับแต่ว่าแผ่นนี้มันก็จะหายากกว่าแบบแรนะครับ โอเคครับผม ดูกันเลย ซึ่งรอบนี้เลือดจะเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับซึ่งแบบ epic อ่ะจะ สี่แสนห้าหมื่น ไอ้ สี่แสนเก้าหมื่น ป่ะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ โอเคครับให้น้องสู้เลยอันนี้จะชิวๆมากครับผมไม่ต้องไปกันอะไรมากเลย แต่ว่าแผ่นจะเลือกจะหายากกว่ากันนะครับ ครับแป๊บเดียวชนะเลยครับผม ได้มาเหมือนกันครับแกนเหมือนกันแต่ว่า ชนะง่ายกว่านะครับผม อีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกไปนะครับคือวิธีการส่งน้องไปที่สถานีส่งพาวนะครับ คือง่ายที่สุดแล้วก็แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับคือเราเข้าไปที่หน้าสถานีเลยก็คือมันจะได้ของตามที่บอกไว้นะครับคือต่ำกลางแล้วก็สูงนะครับผมแนะนำว่าไปที่สูงนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะได้แกนอารยธรรมโบราณมันจะสูงกว่าครับ โดยการกดส่งไปเลยครับผมไม่ต้องครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเอาแค่ยี่สิบหรือสิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับผมลองมาหมดแล้วได้เหมือนกันครับผมแล้วกดส่งไปเลยครับ รอแค่ สี่สิบ นาที คุณก็จะได้แกนอารยธรรม ไม่ต้องไปสู้ ไม่ต้องไปเหนื่อยนะครับ แค่จับมอนหรือ จับน้องให้ตามที่ระบุไว้นะครับ ก็คือได้แน่นอนเหมือนกันครับผม
One hour later.
เมื่อครบเวลากำหนดนะครับ เราก็มารับที่หน้าสถานีได้เลยนะครับ นี่ครับผมได้แล้วครับ แกนอารยธรรมโบราณนะ แต่ว่าของอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะมันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ผมลองแล้วมันได้แกนแน่นอนครับ ถึงจะแค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้แกนแน่นอน เพราะงั้นผมแนะนำว่าไปจับอันน้องๆมาสักให้ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งเข้าสถานีเลยครับ ยังไงก็ได้แน่นอน หนึ่งแกนครับ ไม่ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการหาแกนอารยธรรมนะครับ เพื่อนๆชอบวิธีไหนก็ลองจัดการกันได้เลยครับ แต่สำหรับผม ผมชอบวิธีการสงบครับ คือส่งสถานีให้น้องไปหามาให้เลยครับ ไม่ต้องสู้กับใครครับผม part นี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม เจอกันครับ